สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่เพื่อน เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็มาอ่าแอดก็มีแนวทางลาวพัฒนานะคะ มาแบ่งปันเช่นเคยนะคะ ตามต่อเนาะเพื่อนๆค่ะ นักสู้อย่างเราห้ามท้อถอยนะคะ มีเข้ามีหลุดนะคะเพื่อนๆค่ะ มีเข้ามีหลุดเนาะ งวดที่แล้วแอดก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ แต่สามตัวเราเกือบแตกนะคะเพื่อนๆค่ะสามตัวเกือบแตกเนาะ ชุดที่ไม่ชอบไม่มานะคะ เอ้ยชุดที่ชอบไม่มานะคะ มาชุดที่แอดไม่ได้ชอบเนาะ เกือบแตกสามตัวนะคะ ก็ใครหยิบยกชุดนั้นไปเล่นสองตัวบนล่างนะคะ ก็ยินดีด้วยนะคะ ตัดเล่นสองตัวเนาะ อ่ะวันนี้ตามต่อที่สองตัวบนล่างนะคะสองตัวบนล่างเนาะ ตัวเด่นวันนี้นะคะ ตัวเด่นวันนี้นะ ต้องมานะคะ แอดเหยียบไว้ให้แล้วนะคะ ต้องมานะสองและหกนะคะหกกับเก้าตัวตัวเดียวกันเด้อเพื่อนๆค่ะเอาแอดขอใส่เก้าด้วยแล้วกันนะคะ ถ้าใครไปรับชมแอดท่านอื่นมีเก้ามามีหกมาก็ค่อยตามได้เลยนะคะเพื่อนๆค่ะ เพราะว่าเราไม่รู้เขาจะมาที่ตัวไหนนะคะ ไม่รู้จะมาที่ตัวไหนนะ อ่าวันนี้แอดขอฟันไปที่หกอ่าหกจะมาไหม หกจะมาไหมเพื่อนๆค่ะชอบหกรูดหกฟันหกนะคะเพื่อนๆค่ะแอดชอบที่หกเนาะ หรือหกจะกลับหัวเป็นเก้านะคะ ก็พิจารณากันเอาละกันนะคะ ก็เดี๋ยวแอดจะเจาะให้นะคะว่าตัวไหนนะคะ ถ้ามาในชุดเลขหกนะคะ จะมีที่ตัวไหนและเลขสองจะมาที่ตัวไหนนะคะ อ่า คู่แรกนะคะก็จะเป็นที่หกแปดนะคะ ให้ตัวเลขไม่เยอะนะคะ ถ้าเข้าก็คือเข้าหลุดก็คือหลุดนะคะ ส่วนสายวิ่งสายรูดนะคะ ชอบตัวไหนก็รูดตัวนั้นได้เลยนะคะเพื่อนๆค่ะตัวเลขมีเข้าและมีหลุดนะคะ โปรดพิจารณากันเอาเด้อเพื่อนๆค่ะหกและเก้าตัวตัวเดียวกันนะคะ งวดที่แล้วก็ขออภัยด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะขออภัยด้วยเนาะแอดก็คิดว่าเขาจะมานั่นแหละนะคะ มั่นใจแหละว่าเป็นหกถึงเก้าฟันหกนะคะ ก็เลยหงายหลังเติ้งนะคะ ก็ขออภัยด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะขออภัยด้วยเนาะ สองหกสองเก้านี้ก็ดูเด่นนะคะเพื่อนๆค่ะสองหกสองเก้าก็ดูเด่นเหมือนกันนะคะ ส่วนที่ชุดกันเนาะที่ชุดกันนะคะ ใครชอบที่ตัวไหนก็ตามที่ตัวนั้นและกันนะคะ อ่าแอดขอวงให้อีกคู่หนึ่งนะคะอ่าให้หกหกคู่นะคะหกคู่ แต่แอดขอวงไปที่ห้าคู่นะ ส่วนชุดกันนะคะแอดกันที่ตัวเดิมให้นะคะเผื่อเขาโผล่มาเหมือนงวดที่แล้วนะคะ เหมือนงวดที่แล้วมาสามหนึ่งเอองวดก่อนก็สามหนึ่งงวดที่แล้วก็มาอีกสามหนึ่งนะคะเพื่อนๆคะ ก็อันนี้ก็อยู่ในสูตรนะคะ อันนี้ก็ดูเด่นนะคะสอง สามนะคะ ส่วนสี่ สองก็คือแอดกันคู่เลขเดิมให้นะคะ ไม่รู้จะเอาตัวเดิมมาออกอีกไหมนะคะ ก็ยังไงก็อย่าลืมไปกลับด้วยทุกครั้งนะคะ ไปกลับเนาะคะไป กลับนะคะ นะคะหกและเก้า กลับหัวด้วยนะคะ นะคะกลับหัวทุกครั้งนะคะชอบชุดไหนนะคะชอบหกแปดก็กลับหัวเป็นเก้าแปดด้วยเนาะ อ่าหกสองก็เป็นสองเก้านะคะหกสองก็เป็นสองเก้าเก้าสองนะคะส่วนหกศูนย์ก็เป็นเก้าศูนย์ด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะพิจารณากันเอาเนาะชอบที่ตัวไหนหลักไหนนะคะแอดก็ให้เฉพาะแนวทางเนาะเพื่อนๆค่ะแอดก็ไม่รู้เขาจะมาที่ตัวไหนนะคะคำนวณไปตามสูตรอาจจะมีเข้ามีหลุดบ้างนะคะโปรดใช้วิจารณญาณกันด้วยจ้า นะคะก็ยังไงก็ขอให้พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านโชคดีละกันนะคะหยิบยกตัวไหนก็ขอให้ได้เป็นเงินเป็นทองนะจ๊ะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในแนวทางต่อๆไปนะคะเดี๋ยวแอดขอตัวไปคำนวณสามตัวบนก่อนนะคะสามตัวตรงโต๊ดก่อนเนาะเดี๋ยวแอดจะมาลงให้อีกคลิปหนึ่งนะคะงวดที่แล้วเกือบแตกสามตัวเพื่อนๆค่ะนะคะส่วนเลขวิ่งของเรานะคะเราหลุดไปเนาะเพื่อนๆค่ะก็ขออภัยด้วยนะคะก็ขออภัยด้วยเลขวิ่งของเราเข้าไหมงวดที่แล้วนะคะงวดที่แล้วแอดไม่มั่นใจว่าเข้าไหม แอดให้ที่ตัวไหนบ้างนะคะ โอ้ยงวดที่แล้วหลุดนะคะหลุดเนาะมีเด่นสามนะแต่แอดคิดว่าสามน่าจะไม่มานะคะแอดเลยไม่ลงสามให้นะคะก็ขออภัยด้วยเนาะที่เลขวิ่งนะคะงวดนี้คือไม่ตัดทิ้งเลยนะคะเดี๋ยวให้เลยนะคะเพื่อนๆค่ะมันต้องมามันต้องเข้าแน่นอนแหละนะคะก็พิจารณากันเอาว่าเลขวิ่งตัวไหนที่แอดจะให้ไปนะคะ เดี๋ยวขอไปคำนวณอีกทีนึงนะคะเอาอีกสูตรหนึ่งมาประกบกันว่าตัวไหนน่าจะมานะคะเพื่อนๆค่ะ อ่ะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีละกันนะคะเป็นแค่แนวทางเท่านั้นเนาะตัวเลขมีเข้าและมีหลุดนะคะโปรดใช้วิจารณญาณกันด้วยเนาะ ยังไงก็ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์นะคะขอบคุณที่อยู่ด้วยกันนะคะถึงแม้ว่าแอดจะให้ตัวเลขที่หลุดไปบ้างเนาะแต่พี่ๆเพื่อนๆก็ยังมาให้กำลังใจเช่นเคยนะคะแอดก็ทำให้เต็มที่แล้วนะคะแต่ก็ยังหลุดเนาะเสียดายมากเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ